สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็กลับมาอยู่กับคุณสกายจากช่อง SKY GAMER กันอีกครั้งนะครับ ใน สอง คลิปนี้เนื้อหาเราก็จะเป็นการเทียบ สอง สกิลนี้นะครับในเกม Monster Hunter rise Sunbreak ก็คือ Evade Extender และ Redirection สำหรับสำหรับดาบโล่นะครับ สาย Raw Damage นะสำหรับพวกโล่ Raw Damage ล้วนๆเลยที่จะมีสไตล์การเล่นก็คือใช้โล่ชก สาม ครั้ง Spinning Reaper และกลิ้ง แล้วก็วน loop combo แบบนี้วนไปเรื่อยๆครับ ซึ่งเราจะมาเริ่มกันที่ Evade Extender กันก่อนสำหรับ Evade Extender นะครับ จะทำให้ระยะการกลิ้งหลบของเราไกลขึ้น เพิ่ม iframe หรือจังหวะอมตะ ทำให้คุณสามารถเอาตัวรอดจากท่ากว้างๆของ monster ได้ง่ายขึ้นเอง ประหยัด potion ได้มากขึ้นเนาะ ซึ่งจากการที่ผมไปลองมาครับ สกิลนี้เนี่ยถือว่าเอาตัวรอดได้ดีเลยนะสำหรับดาบโล่โล่แต่ การเพิ่ม iframe นะครับ และทำให้เรากลิ้งได้ไกลขึ้นเนี่ย มันสำหรับดาบโล่มันไม่ได้ดีขนาดนั้นครับ ปัญหาที่หนึ่งคือสำหรับสายเนี้ย การที่เรากลิ้งไกลขึ้นมันทำ ดี พี เอส เราตก เออ อันนี้คือข้อเสียที่ต้องแลกมากับความ safe นะครับ ก็คือ โดยปกตินะครับ เรากลิ้งใช่ไหม ไหมมันก็จะอยู่ในระยะที่พอดีพอดีเนาะ ไม่ได้ใส่ Evade Extender แต่ถ้าเราใส่เนี่ย มันจะกลิ้งจนเลยตัว monster ไปเลยทำให้คุณไม่สามารถเอาโล่เนี่ยเคกับมอนเพื่อทำ damage ได้แบบต่อเนื่อง ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถทำ ดี พี เอส ได้ค่อนข้างสูงนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ iframe ที่เพิ่มมามันไม่ค่อยจะมีประโยชน์เสียเท่าไหร่ คือถามว่าทำไมดาบโล่เรามี back step สุดจะ โอ พี ที่มี iframe โคตรจะกว้างอยู่แล้วนะ ทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องใช้มันเลย เออ ต่อมาครับจะมาต่อกันที่ Redirection Redirection นะครับ สกิลนี้จะมีอยู่สองเลเวล อันนี้ต้องอธิบายด้วยที่เลเวลหนึ่ง สำหรับเลเวลหนึ่งเมื่อกดเปลี่ยนสวิตช์สกิลนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ย สร้าง super armor ขึ้นมาทำให้การโจมตีที่เข้ามาในระหว่างในระหว่างนั้นเนี่ย จะทำให้เราแบบไม่ล้มไม่กระเด็น แล้วก็ลด damage ที่ได้รับเนาะ อันนี้ก็คือเป็นเลเวลหนึ่งนะ ถ้าเป็นเลเวลสองเนี่ย ถ้าการโจมตีเนี่ยตรงจังหวะกับตอนที่เราเปลี่ยนสวิตช์สกิลพอดี ซึ่งระยะเวลาจะประมาณ หกจุดห้า เฟรมนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าท่ากระโดดถอยหลัง รี cooldown Warrior Bug ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสร้าง iframe นะครับ ก็คือคุณจะไม่ได้รับ damage เลย ซึ่งมันดีมากๆเลย เพราะเหตุผลก็คือผมจะใช้ท่านี้รับมือกับการโจมตีต่อเนื่องเป็นหลัก เช่น ตีมาสองครั้ง ก็ใช้ท่านี้หลบครั้งแรก แล้วค่อยเอาเคาน์เตอร์เนี่ยไปสวนดอกที่สองนั่นเอง และการที่มันไม่เพิ่มระยะการกลิ้งหลบนะครับ แบบพื้นฐานนะทำให้การเล่นโล่นะครับ มันจะเล่นได้ง่ายกว่ามากเลย เพราะว่ามันไม่มีเรื่องของแอนิเมชันที่นานเกินไปทำให้เราสามารถต่อยกลิ้งต่อยกลิ้งแบบนี้รัวๆได้เลย ส่วนในการ test ในสถานการณ์จริงนะครับ ผมจะใช้ potion ไปประมาณ ศูนย์ถึงหนึ่ง ขวดนะ ถ้าเป็นสำหรับ Evade Extender นะ เป็นค่าเฉลี่ย แต่ถ้าเป็น Redirection เนี่ยจะประมาณ หนึ่งถึงสอง ขวด นานๆจะไม่กินเลยสักขวด อันนี้ก็คือเป็นค่าเฉลี่ยของผมนะ ต่อมาก็คือระยะเวลา Evade Extender จะราวๆ สี่ถึงห้า นาที Redirection จะอยู่ราวๆ ประมาณ สามถึงสี่ นาทีประมาณนี้นะครับ สำหรับทุกคนเนี่ยคิดว่า สอง สกิลเนี้ยทุกคนจะเลือกใช้สกิลไหน ส่วนของผมเนี่ยก็ขอเป็น Redirection แล้วกันครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเล่นแล้วมันมันดี ดี พี เอส มันต่อเนื่องเล่นสนุกดี ผมชอบนะ อืม ฉะนั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ